ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลวิเคราะห์เนื้อสด สี่สิบสอง ตัวอย่างพบเป็นเนื้อวัวปลอม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดผลการวิเคราะห์เนื้อวัว สี่สิบสอง ตัวอย่างพบเป็นเนื้อหมูชุบเลือดหรือสีหลอกเป็นเนื้อวัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เนื้อวัวขายในตลาดออนไลน์เป็นของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาถึงรายงานการวิเคราะห์เนื้อ สี่สิบสอง ตัวอย่างเนื้อสดและเนื้อปรุงเป็นอาหารขายในโรงเรียนพบว่าเป็นเนื้อวัวปลอมที่ทำมาจากเนื้อหมูหมักเลือดวัวร้อยละเจ็ดสิบขณะที่เนื้อสดที่มีการซื้อขายกันในออนไลน์จากการสุ่มซื้อมาตรวจพบว่าทั้งหมดเป็นเนื้อวัวปลอม นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรมาตรฐานฮาลาล เปิดเผยว่าทางสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสมาคมการค้าธุรกิจไทยมุสลิมได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิบหน่วยงานประชุมหารือด่วนเรื่องปัญหาเนื้อวัวปลอมระบาดทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชาวมุสลิมรวมไปถึงความเชื่อมั่นในมาตรฐานฮาลาล เบื้องต้นคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรมาตรฐานฮาลาลสรุปห้าแนวทางแก้ไขปัญหาคือ หนึ่ง มาตรการสื่อสารเตือนภัยผู้บริโภค สอง มาตรการป้องปรามผู้ค้า สาม มาตรการปราบปรามผู้กระทำผิด สี่ มาตรการส่งเสริมมาตรฐานฮาลาล ห้า มาตรการตรวจสอบย้อนกลับจากโรงฆ่าสัตว์ถึงผู้บริโภค ขณะที่กรมปศุสัตว์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการใช้อำนาจตามหน้าที่เข้าจัดการปัญหาซึ่งจะมีโทษทั้งจำและปรับตามกฎหมาย